มาแล้วครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ โอเคฮะ ก็มาเดี๋ยวในคลิปนี้มาแจก ไอ ดี นี้นะครับ เดี๋ยวประกาศผู้โชคดีนะครับ ก็เดี๋ยวเอาชื่อคนที่ได้นะครับ มาบอกในนี้เลยแล้วกันนะฮะ ประกาศในนี้เลยง่ายๆดี แต่เดี๋ยวไปท้าสู้อีกตัวหนึ่งของผมดีกว่านะฮะ อ่ะ ก็มี จี โฟร์ นะครับ ที่มาจากไหนไม่รู้นะ <laughs> น่าจะกดไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปท้าสู้อีกตัวหนึ่งผมตัวหลักนะฮะ ในลานประลอง ขำๆ ท้าสู้ขำๆนะฮะ โอเคฮะ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโซนิกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ได้เปิดก่อน โซนิก ulti ป่าดาวกระจายเข้ามาที่ สิบเก้า ล้านนะครับ โอ้ยแรงอยู่นะ แล้วก็ตามด้วย passive จากราชาทะเลลึกฮะ หวดเข้ามาที่อัศวินจักรกล สามสิบสี่ ล้าน แล้วก็ต่อด้วยเมทัลไนท์ฮะ ไล่ ulti เข้ามา สองร้อย ล้าน โอ้โห อีการะเบิดไปเนี่ย สองตัวนั้น เรียบร้อยฮะ ไม่ไหว เป็นการไล่โจมตีจากทีมเราฮะ ซูเปอร์ดักชายไล่ ulti ไป แล้วก็ซอมบี้แมนไล่ ulti จะยืนถึง turn ที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่น่ารอดนะเนี่ย ulti ทีสองร้อยล้านเลยอะเมทัลไนท์ไล่ ulti มาอีกหนึ่งดอกฮะ สิบสาม ล้าน ติด stun ไปสี่ตัว แล้วก็ ulti เข้ามาอีกหนึ่งทีฮะ เต็มเต็มครับ damage เข้ามาที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ โอ้โห แรงจัดเลย เม็ด gem หายไปแล้วนะครับ จี โฟร์ กับซอมบี้แมนเมลสกัดเข้ามาฟันอีกหนึ่งดอก ซอมบี้แมนติด stun ตายแต่ว่าลุกขึ้นมาได้ ulti นะฮะ ulti เข้ามา สี่ล้านห้าแสน ซูเปอร์ดาร์กชายไม่ได้ ulti แล้วก็อัศวินจักรกลโดนพิษตาย เมลสกัดเข้าไปฟันหนึ่งที สี่ล้านนะครับ น่าจะเรียกเพื่อนกลับมาได้สองตัวนะฮะ จี โฟร์ ไม่มีลูกไฟก็โจมตีธรรมดาเข้าไปไม่ได้ ulti นะฮะ เป็นการไล่โจมตีจากแผ่นกลยุทธ์นะ อัศวินจักรกลแล้วก็อัศวินจักรกล ulti เข้ามาที่สองล้านหกแสนแล้วก็ถึง turn ฝั่งสีฟ้าฮะ ulti สวนคืนไปติดหลบหลีกไปหนึ่งดอกนะฮะ damage เข้าไปน้อยมาก โกเคสึเตะสวนคืนมา สิบล้านสามแสนนะครับ รูนบิดเบี้ยวทำงานฮะ ระเบิดไปหนึ่งดอก สิบเอ็ด ล้าน แล้วก็ไล่โจมตีไปอีกหนึ่งที เมทัลไนท์ ulti เข้าไป ไล่โจมตีมาที่ สิบ ล้านนะครับ โอ้โห เหลือยืนอยู่ในสนามแค่ซูเปอร์ดาร์กชายนะครับ ราชาทะเลลึกหวดเข้าไป สิบหก ล้าน แต่ยังยืนไหวนะฮะ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ โอ้โห มันไม่น่าแบกไหวนะแบบเนี้ย ไหนจะมาตัดลูกไฟ ไหนจะโดน ulti จากเมทัลไนท์ติด stun ครับ ไม่น่าไหวนะฮะ ซูเปอร์ดาร์กชายไล่ ulti สวนคืนไป อัศวินจักรกล ulti อืม เมทัลไนท์ ulti มา ติด stun ไหมเนี่ย ติด stun ครับ ไม่ได้ ulti นะ แล้วก็เมทัลไนท์ ulti ไปอีกหนึ่งที มาดูสิฮะ จะยืนถึง turn ที่เท่าไหร่หรือว่าซูเปอร์ดาร์กชายจะแบกไหวหรือเปล่า เมลสกัดฟันเข้ามาอีกหนึ่งดอกแล้วก็ราชาทะเลลึกเข้ามาหวดอีกหนึ่งทีสิบเจ็ดล้านตามด้วยเมทัลไนท์ไล่ ulti ไปอีกหนึ่งดอกฮะ ติด stun รัวๆเลยนะซูเปอร์ดาร์กชาย ulti เข้ามาที่เจ็ดล้านแปดแสน ซอมบี้แมนตายแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ ulti สวนขึ้นไปนิดหน่อยฮะแต่ว่าอีกายังไม่ระเบิดเลยนะฝั่งสีแดง แล้วก็เข้าไปไล่โจมตีอีกหนึ่งที ซูเปอร์ดาร์กชายไม่ได้ ulti นะครับเมลสกาดลุกขึ้นมาซูเปอร์ดาร์กชายไล่โจมตีไปสิบสองล้าน เมลสกาดยังไม่ได้ ulti ฮะไล่โจมตีไปก่อนจากฝั่งฮีโร่แล้วก็เมลสกาด ulti เรียกเพื่อนฮะผางเข้าไปสิบล้านกลับมาสองตัวกลับมาแต่ว่าไม่มีลูกไฟ ulti สักตัวนะฮะกลับมายืนเฉยๆเลย จี โฟ ไม่มีลูกไฟฮะโจมตีธรรมดาเข้าไปหนึ่งดอกโกเฮสึก็แทงเข่าเข้าไปไม่มีลูกไฟ ulti นะฮะฝั่งสีแดงมีลูกไฟครับลูนบิดเบี้ยวระเบิดมาก่อนหนึ่งทีแล้วก็เมทัลไนท์เข้ามาไล่โจมตีฮะ โอ้โห โกเฮสึกระแทกเข้ามาที่หน้าซูเปอร์ดาร์กชายหนึ่งดอกแล้วก็ทะเลเข้ามาหวดอีกหนึ่งทีสิบเจ็ดล้านโอ้โหไม่น่าไหวนะครับเลือดก็ลดอยู่นะ ulti ก็ไม่ได้ ulti เนี่ยฮะโซนิกเข้ามาปาดาวกระจายไปอีกหนึ่งทีไม่ไหวฮะกดข้ามเลยกัน ประมาณนี้ฮะ ยืนอยู่ตัวเดียวติด stun ulti ก็ไม่ได้ออกนะฮะเม็ด gem ก็ไม่ได้เพิ่มประมาณนี้ฮะ อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวบอกผู้โชคดีเลยนะครับคนที่ตอบถูกตอบใกล้เคียงที่สุดนะฮะก็คือน้องคนนี้นะครับ ชื่อตามนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวทัก Facebook พี่มาเลยนะครับเดี๋ยวส่งรหัสส่งอะไรให้ไปฟาร์มกันเลยนะครับได้ไปแล้วก็ขอให้เล่นนานๆนะครับไม่ใช่ว่าเล่นแป๊บเดียวแล้วก็เลิกนะพี่ก็ดึงกลับมาแจกใหม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเจอแบบนี้มาหลายคนละยังไม่เจอคนที่ตั้งใจเล่นจริงๆนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ